ช่วงที่2ครับของคิวทองออนทีวีนะครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับช่วงนี้ก็เป็นปกติจะเป็นคุณศักดารัตนสุบรรณ
ครับ
แต่ช่วงนี้คุณศักดาเนี่ยกินข้าวอยู่ครัวซีเกมครับแล้วก็คุมทัพนักกีฬาแข่งอยู่นะฮะอยู่กับคุณสุนทรจารุมน
ใช่ครับ
คุณถาปบุตรชมเสวีนะครับก็เลยวันนี้เดี๋ยวให้บก.จุ้ยเป็นคนเล่าเลยครับในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับ เอาละครับเล่าขานตำนานคิวนะครับในช่วงนี้นะครับปตทการกีฬาแห่งประเทศไทยทำให้เราได้มาเจอกัน
ครับ ใช่นะครับ
นะครับวันนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลซีเกมนะครับก็ซีเกมเริ่มดังแล้ว
อ่านะครับ
เริ่มดังจากฟุตบอลชนะเริ่มดังจากทัวร์ซีเกม
รวมดังจากพิธีเปิดที่ยาวนานที่สุดของโลก
ครับพม่าเนี่ยไม่เคยจัดกีฬามา44ปี
ใช่ครับ
เปิดทีเดียวให้มันจูใจกันไปเลย
ครับ
จัด5ชั่วโมงสุดยอดนะฮะแล้วก็สวยด้วยพม่าจัดดีมากนะครับ
ใช่นะครับ
แต่วันนี้ฮะถ้าพูดถึงสนุกเกอร์ซีเกมแล้ว ต้องถามก่อนบก.เนี่ย ไปทำซีเกมมากี่สมัย
นับตั้งแต่ 2532 ฟิลิปปินส์หนุนฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
2532 ที่ฟิลิปปินส์นะครับก็โอ้โหนานมากนะ 32ก็คือเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยครบรอบไปแล้ว
นะครับ ก็นานมา ใช่ครับ
นะแล้วดู
ฟิลิปปินส์ครบรอบอินโดนีเซียครบรอบ
ครับ
ครบหลายรอบฮะตอนนี้นะครับ แต่ที่คุณบีอยากถามคือว่า ชาติไหนที่คิดว่าลงเล่นแล้วทำให้นักกีฬาไทยเนี่ยหวาดผวามาตลอดระยะเวลา
ใช่นะฮะ
คือต้องบอกว่าในช่วงยุคตั้งแต่ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่หนูดาวดึงส์มีป้อมนวรัตน์ต่ายพิจิตรเต่าหลังสวน
พวกนั้นยังเป็นตัวทีมชาติสนุกเกอร์อยู่
เพื่อจะเป็นตัวทีมชาตินะครับในยุคสมัย ย้อนไปเมื่อสัก 15-20 ปีนะครับ
ครับ
พวก ดาราเหล่านี้เนี่ยคือ จะมีกลุ่มเพื่อนด้วยกันในต่างชาติเนี่ย
อืม อืม
ที่จะรู้จักก็คืออึ้งอันเสงนะครับจากมาเลเซีย
มาเลเซีย
ซัมชองจากมาเลเซียนะครับ
ครับ
ลิมกึมกวนจากสิงคโปร์
ครับ
พวกนี้จะเป็นมือชั้นระดับแนวหน้าที่มีความน่ากลัวแล้วก็คนไทยเจอที่ไรเนี่ยผวาตลอด
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ ไม่ว่าคุณศักดารัตน์สุบรรณต้องฟันธงว่าถ้าไปเจอกับมาเลเซีย หรือเจอกับอึ้งอันเสงก็ตามแซมซองก็ตามหรือว่าเจอสิงคโปร์ก็ตาม
ครับ
นะครับถือว่าเป็นหอกข้างแคร่สำหรับนักกีฬาไทยทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งต่ายพิจิตรเนี่ยเคยบอกว่าการเจอกับแซมเนี่ยนะครับถ้าเขาเลือกได้ไม่เจอเลยดีกว่า
อืม ครับ แซมชองเนี่ยนะฮะรูปร่างหน้าตาในช่วงหลังเนี่ยคล้ายอาจารย์ต่ายพิจิตรมากเลยนะ
ขนาดนั้น ครับซึ่งแซมซองเนี่ยก็เป็นอดีตนักกีฬาแชมป์เอเชีย
ครับ
นะครับ
แซมชองนี่เพิ่งเริ่มเล่นสนุกเกอร์ตอนอายุ20กว่าด้วยนะ
ของ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวซึ่งพูดถึงสนุกเกอร์นะครับไทยเราจะนึกถึงมาเลเซียก่อนชาติแรก
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็น
ในภูมิภาคนี้นะ
หอกข้างแคร่ของเรามาตลอดระยะเวลาเพราะว่าคนที่ทำ
อืม
เป็นนายกสมาคมเขาเนี่ยนะครับก็เป็น ถือว่าเป็นเพื่อนรักของคุณสินธุ พูนศิริวงศ์
อืม
นะครับก็คือร่วมกันมาตลอดเนี่ยแล้วก็ช่วยกันมาคนหนึ่งก็เป็นประธานเอเชียคนหนึ่งเป็นรองประธานเอเชียแต่ว่าถึงเกมการแข่งขันยอมกันไม่ได้
ครับ ครับ อืม
นะครับยังไงก็ต้องมาเลยต้องได้แชมป์
ครับ
และโดยเฉพาะการที่ในปีที่ มาเลเซียเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เราไปชนะเขา
ปี2001
เขาบอกว่าเจ็บใจมาก
อืม
นะครับแล้วโดยเฉพาะนัดชิงชนะเลิศที่ คุณบีเคยพูดไว้กับ อึ้งอันเสงกับสมพรกันทวังหรือพี่เบิ้มเชียงใหม่
เบิ้มเชียงใหม่ ครับ
นะครับ ในเฟรมสุดท้ายเราน่าจะแพ้เขาไป
3-0คือจะแพ้3-0
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
นะครับแต่ก็มีเพลงชาติไทยขึ้นมา
อืม
มันเหมือนกับอะไรตีกลองฮึกเหิมครับให้พี่เบิ้มกลับมาแล้วก็เอาชนะ
ชนะ
นะครับไปได้ด้วยความแปลกประหลาดใจ
3-2 อืม
นะครับในช่วงนั้นก็บอกว่าโอ้โหสงสัยนี่เป็นวิญญาณการอะไรของ
ของ
ล้นเกล้าล้นกระหม่อมนะครับ
อืม
ส่งมาแล้วก็จนทำให้ทัพนักกีฬาไทยได้แชมป์นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ถามว่านักกีฬาไทยกลัวใครมากสุดคือมาเลเซีย
อืม
รองมาก็คือสิงคโปร์
คีตอีบูนัน
นะครับ คิบูอันใช่นะครับแล้วก็
ปีเตอร์ด้วยหรือเปล่าครับในช่วงหลังก่อนหน้านี้
ไม่ ปีเตอร์เนี่ยยังไม่ถึงผมว่าในสมัยก่อน
เรามองว่าเป็นแค่อังกฤษนะไม่ใช่สิงคโปร์แท้
ใช่ในสมัยก่อนเนี่ยคือ
คีตเอ
บิลเลียดเนี่ย เราน่าจะเป็นเจ้าเขาในช่วงนั้นแต่ว่าพูดถึงสนุกเกอร์เนี่ยเราไปที่มาเลเซียแต่ถ้ามาบิลเลียด
อืม ครับ
เราก็ต้องมองไปว่า เอ๊ะตอนนี้เนี่ยอาจารย์ที่เคยมาเป็นครูสอนเราคือปีเตอร์คิลกิสเนี่ยนะครับ
อืม
ชาวอังกฤษถูกโอนสัญชาติไปเป็นสิงคโปร์
อืม
ตอนนั้นเราบอกว่าเป็นหอข้างแคร่เราเลยล่ะนะครับเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับไม่ว่าจะแข่งที่สิงคโปร์ก็ตามหรือแข่งที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมเอเชียนอินดอร์เกม
ใช่ อืม
คนนี้คือหอข้างแคร่นะครับจนแม้กระทั่งในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
อืม
27 นี้ปีเตอร์กิลคิสยังเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับที่จะเป็นคู่แข่งสำหรับลมสุรินทร์ วัดหาดใหญ่แล้วก็สุริยาพัทยา
ครับผม
นะครับ
นี่นะฮะก็ถ้าพูดถึง ในซีเกมนะฮะก็คือต้องเป็นสนุกเกอร์กับบิลเลียดนะฮะเพราะว่าพูลกับแครอมเนี่ยเราต้องยอม
ถูกต้อง
พูลเนี่ยเราต้องยอมฟิลิปปินส์ครับส่วนแครอมเนี่ยต้องยอมเวียดนามเขา
เวียดนามครับ
นะฮะแข็งแกร่งมากนะครับเอาละฮะ เดี๋ยวพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับอาจารย์ต่ายพิจิตรนะครับเป็นช่วงที่ทุกคนพลาดไม่ได้นั่นคือเทคนิคสนุกเกอร์สักครู่เดี๋ยวมากับคิวทองออนทีวีครับ